เมื่อเหล่าวัยรุ่นต้องเอาชีวิตรอดจากตู้เกมปริศนา ที่มีปีศาจสิงอยู่และเขาจ้องจะเล่นคุณ สวัสดีครับมิตรรักแฟนสปอย ขอต้อนรับเข้าสู่ GU Channel ก่อนรับชม episode นี้รบกวนกดไลค์กันให้สักนิด หรือถ้าอยากเป็นมิตรก็ subscribe กันไปเลย ปีนี้จะได้โล่ทองมาคล้องกับเขาสักที และสำหรับหนังที่ผมจะมาสปอยกันในวันนี้ มีชื่อเรื่องว่า Polybius ปีศาจตู้เกมแหกออกมาจ้องจะเล่นคุณ เป็นอีกหนึ่งตอนจากซีรีส์ชุด Dimension 404 แล้วเหล่าวัยรุ่นจะเอาชีวิตรอดจากเจ้าเกมปริศนานี้ได้หรือไม่ ถ้าหากเพื่อนๆพร้อมกันแล้วไปชมกันได้เลย เริ่มเรื่องมาเราก็จะได้เจอกับหนุ่มกรีกอย่างแอนดรูผู้ที่หลงใหลการเล่นตู้เกม arcade เป็นชีวิตจิตใจ เขาใฝ่ฝันอยากจะเป็นนักรีวิวตู้เกม และคอยเสาะแสวงหาตามไปเล่นตู้เกมใหม่ๆอยู่เสมอ แต่สาเหตุที่ทำให้แอนดรูนั้นชอบเล่นเกมแบบนี้ ก็เพราะว่าชีวิตจริงของกูนั้นมันช่างโหดร้าย มีพ่อเป็นคนเคร่งศาสนา ชอบบังคับให้กูไปโบสถ์ไปสวดมนต์อยู่ได้ เขาจึงได้แต่ก้มหน้าก้มตาใช้ชีวิตไปอย่างเงียบๆ ไม่พยายามทำตัวเป็นจุดสนใจไม่งั้นเดี๋ยวกูจะโดนบูลลี่ ยิ่งสภาพผอมแห้งแรงน้อยหน้าตาน่าแกล้งแบบกูด้วยแล้ว มีเวลาว่างเขาก็มักจะปั่นจักรยาน ไปหมกตัวอยู่ในร้านตู้เกมในเมือง วันนี้ก็เล่นเกมกบข้างถนนพยายามจะน็อกไปให้ถึงด่านสุดท้าย แต่ตอนนั้นก็ดูเหมือนจะมีอีผู้สาวแปลกหน้ามาชวนคุย บอกว่าหุยนายเล่นเก่งเหมือนกันนะเนี่ย แอนดรูก็บอกกูรู้ตัวไม่ต้องชม น้องผู้สาวคนนี้เธอมีชื่อว่าเอมมี่ เธอบอกว่าเธอเพิ่งย้ายมาจากต่างเมืองต้องการเพื่อนใหม่ หน้าตามึงดูไม่มีพิษมีภัยสนใจมาเป็นเพื่อนกูไหมแอนดรูก็บอกหยุดก่อนอีเอมมี่กูต้องการสมาธิ ตอนนั้นเองหนุ่มหล่ออย่างเจสที่ทำงานพิเศษอยู่ที่ร้านเกมแห่งนี้ก็มาถึง แอนดรูเห็นก็มาก็อดจะดีใจไม่ได้ ดูเหมือนว่าเขาจะแอบชอบพ่อหนุ่มเจสคนนี้อยู่ มัวแต่มองหนุ่ม game over เลยอีเวนตอนนั้นพ่อหนุ่มเจสก็เข้ามาทักแอนดรูด้วยความสนิทสนม เพราะว่าสองคนนี้มักจะแข่งกันเสมอว่าใครจะเล่นเกมจบก่อนกัน ตอนนั้นเองแอนดรูก็ได้รับจดหมายที่เขาส่งไปสมัครเป็นนักรีวิวเกม แต่ดูเหมือนงานรีวิวของเขาก็จะโดนปฏิเสธ เพราะว่าเครื่องเกมที่เขาเขียนรีวิวนั้นก็ไม่มีเครื่องเกมใหม่ๆทันสมัย เพราะว่าเมืองที่เขาอยู่นั้นไม่ใช่เมืองหลวงเมืองใหญ่ศรีวิไลความฝันว่าจะมีตู้เกมใหม่ๆมาลงให้เขาเล่นนั้นก็ลิบหลี่เต็มที ตอนนั้นแอนดรูเหรียญหมดแถมเซ็งก็กำลังจะกลับบ้าน แต่ขณะที่เขาเดินผ่านตู้เกมที่มีชื่อว่าโพลีเบียสก็ดูเหมือนจะมีเหรียญเหรียญหนึ่งตกลงมาจากตู้เกม แอนดรูก็รู้สึกว่าตู้นี้มันมาจากไหนทำไมกูไม่คุ้นเลย แจ๊สที่เป็นพนักงานที่นี่ก็ถามอีป้าเจ้าของร้าน อีป้าก็บอกมึงอย่าถามมากให้รีบกลับไปทำงาน เอมมี่ก็เลยบอกว่ามันอาจจะเป็นตู้ beta ก็ได้ บริษัทเกมจะเอาตู้ใหม่มาตั้งไว้ เพื่อเก็บ feedback จากเหล่าเด็กๆว่าชอบเกมนี้ไหมแอนดรูไม่รอช้ากำลังจะหยอดเหรียญเล่น แต่ตอนนั้นก็มีไอ้หนุ่มเนิร์ดใส่เหล็กดัดฟัน นี่มึงดัดฟันหรือติดมุ้งลวดทำไมเหล็กมึงใหญ่ขนาดนี้ มาห้ามแอนดรูบอกว่าระวังนะตู้นี้มันแดกเหรียญ เจก็เลยบอกแอนดรูว่าคราวหน้าค่อยมาลองเล่นละกันคราวนี้เดี๋ยวกูลองซ่อมดูก่อน หลังจากนั้นแอนดรูก็มาถึงที่โรงเรียน เขาก็มักจะตกเป็นเหยื่อในการถูกบูลลี่อยู่เสมอ แต่แอนดรูก็ไม่คิดจะตอบโต้ แถมยังบอกให้เพื่อนของเขาก้มหน้าก้มตารับชะตากรรมไป อีกไม่นานพวกเราก็เรียนจบแล้ว เพื่อนเขาก็ไม่ค่อยจะเห็นด้วยแต่ทันใดนั้นก็มีพวกเด็กเลวมาแกล้งเพื่อนเขา เพื่อนเขาก็บอกแอนดูมึงอย่าทิ้งกูนะ แต่แอนดูก็บอกอยู่กูก็โดนแกล้งด้วยไปดีกว่าทิ้งแม่งเลย ถึงแม้จะรู้สึกผิดแต่เขาก็กลัวกว่าจะลุกขึ้นสู้ เย็นวันนั้นหลังจากเลิกเรียนเขาก็กลับมาที่ร้านเกมอีกครั้ง เพื่อจะลองเล่นเกมแปลกใหม่อย่างโพลิเบียสเอาไปเขียนรีวิว เขาลองเล่นเกมดูก็ปรากฏว่ามันเป็นเกมเขาวงกตที่ต้องคอยหลบปีศาจตัวหนึ่งที่จะมาแดกหัวคุณแอนดูก็ดำดิ่งลงไปในโลกของเกมนั้น แต่ขณะที่เขาได้ high score และกำลังจะเขียนชื่อไอ้เพื่อนตัวอ้วนที่โดนบูลลี่ก็มาบอกแอนดูว่ามึงทิ้งกูทำไมไอ้เพื่อนเลวทิ้งให้กูโดนตีนอยู่คนเดียว เขาก็เลยทำการใส่ชื่อลงไปในตู้เกมแทนแอนดรูและตอนนั้นเจสก็เข้ามาไล่มันออกไปแอนดรูเสียใจก็ได้ขอตัวกลับบ้านเช้าวันต่อมาก็มีข่าวว่าไอ้หนุ่มน้อยเหล็กดัดฟัน ถูกพบว่าเป็นศพตายอย่างปริศนา วันนี้แอนดรูมาถึงที่โรงเรียนเอมมี่ก็บอกว่าให้แอนดรูไปแก้แค้นที่น้องอ้วนมาแกล้งเขาเมื่อวาน แต่เขาก็บอกว่าไม่อยากทำให้มันเป็นเรื่องใหญ่ก้มหน้าก้มตาใช้ชีวิตไปเงียบๆจะดีกว่า เย็นวันนั้นแอนดรูกลับมาถึงบ้าน และกำลังจะเขียนรีวิวเกมโพลิเบียสแต่พ่อเขาก็มาบอกว่าดึกแล้วให้มึงนอนได้ ตอนนั้นเองหน้าจอคอมของแอนดรูก็ดูเหมือนจะเกิดอาการประหลาด ปรากฏหน้าของปีศาจขึ้นมาแวบๆแอนดรูก็ตกกระจายเดินไปดูในตู้เสื้อผ้าส่องดาบเลเซอร์ดูก็ไม่เห็นอะไร แต่พอเขาหันหลังก็ดูเหมือนจะมีปีศาจมาจับหลังเขาแอนดรูก็เห็นภาพหลอนเป็นน้องอ้วนกำลังโดนแดก จากนั้นเขาก็สะดุ้งตื่นขึ้นจึงได้รู้ว่าเรื่องทั้งหมดนั้นเขาแค่ฝันไป วันนี้หลังจากเรียนวิชาพละเสร็จกำลังจะอาบน้ำเขาจับดูที่ท้ายทอยก็ดูเหมือนจะมีแผลเป็นปริศนาอะไรบางอย่างเกิดขึ้น จากนั้นแอนดรูเดินกลับมาที่ล็อกเกอร์ก็เห็นว่าล็อกเกอร์ของน้องอ้วนเพื่อนเขานั้นมีเลือดไหลออกมาแอนดรูเปิดออกมาก็ได้พบว่าเพื่อนเขากลายเป็นศพตัวหดอยู่ในตู้ล็อกเกอร์ เกิดคดีสะเทือนขวัญขนาดนี้ไม่นานตำรวจก็มาถึงที่โรงเรียนแอนดรูก็รวบรวมความกล้าเดินไปหาตำรวจนักสืบบอกว่าผมมีเบาะแสเกี่ยวกับการฆาตกรรมที่เกิดขึ้น เขาก็เล่าเกี่ยวกับตู้เกมปริศนาโพลิเบียสกับฝันประหลาดที่เขาฝันถึงเพื่อนที่โดนแดก สายสืบก็ไม่เชื่อแถมยังไล่เขาไปรับยาช่องสองแอนดรูกำลังเดินออกมาด้วยความเซ็งพูดอะไรไปก็ไม่มีใครเชื่อ แต่แล้วตอนนั้นเขาก็ได้พบกับสายสืบอีกคน ที่ดูเหมือนจะเชื่อในสิ่งที่แอนดรูพูด คืนนั้นแอนดรูกลับมาถึงบ้านก็พยายามแก้ไขปริศนาว่าไอ้โพลิเบียสนี่มันคืออะไร และแล้วก็ดูเหมือนเขาจะนึกอะไรได้ เขารีบเดินทางกลับไปที่ร้านเกม และได้เจอกับเจสและเอมมี่ และได้เห็นว่าตอนนี้เอมมี่ก็มีแผลเป็นรูปร่างหน้าตาประหลาดเหมือนกัน เพราะว่าเธอก็ไปเล่นไอ้ตู้เกมโพลิเบียสเหมือนกัน แอนดรูไปค้นเจอข้อมูลเกี่ยวกับปีศาจโพลิเบียสที่มันจะคอยหาวิธีเอาวิญญาณของคนลงไปในนรก แต่ไอ้เจสได้ฟังก็บอกนี่มึงจะปัญญาอ่อนกันไปใหญ่แล้ว พวกมึงฟัง The Ghost Radio มากไปจนหลอนหรือเปล่าเนี่ย แต่พอหันหลังไปดูตู้เกมก็เกิดติดขึ้นมาเอง ทั้ง 3 คนจึงเริ่มเชื่อและช่วยกันหาข้อมูลเกี่ยวกับตู้โพลิเบียส ตอนนั้นเอมมี่ที่พอจะมองออกว่าแอนดรูนั้นแอบชอบไอ้เจสก็ถามแอนดรูว่าได้บอกชอบเขาแล้วหรือยัง แอนดรูก็บอกบ้าเหรอใครจะไปกล้า เอมมี่บอกไม่เอาเดี๋ยวกูเอาเองนะอีเวร แอนดรูก็เลยเดินเข้าไปตามหาเจสแล้วก็ไปเจอกับไอ้ป้าวิลมาเจ้าของร้านเกมที่นอนหลับตาเหลือกอยู่ เจสบอกให้แอนดรูอย่าส่งเสียงดังเดี๋ยวอีป้ามันตื่น ทั้งคู่ก็พากันไปค้นในตู้เก็บเอกสาร ตอนนั้นเองเจสก็แสดงความห่วงใยในตัวแอนดรูทำให้แอนดรูรวบรวมความกล้าจะเข้าไปจูบปากเจสแต่เจสก็ตกใจถามว่ามึงทำอะไรวะเพื่อนเรามัน boy บ่อยๆแต่ก่อนที่แอนดรูจะได้พูดอะไรดูเหมือนตอนนั้นก็จะมีใครบางคนบุกเข้ามาในร้านเกมทั้ง3คนไปแอบดูก็พบว่าเป็นไอ้ตำรวจสายสืบคนนั้นนั่นเองเอมมี่อาศัยจังหวะตอนที่เขาเผลอเอาขวดโหลขนมไปทุ่มใส่หัวจนมันสลบไปทั้ง3คนก็จับเขามามัดค้นเนื้อค้นตัวดูก็ไม่พบบัตรตำรวจจึงได้รู้ว่าเขาอาจจะเป็นสายสืบปลอมตอนนั้นพอมันฟื้นขึ้นมามันก็ขู่พวกเด็กๆว่าพวกเอ็งควรจะหนีไปให้ไกลได้แล้วตอนนี้แอนดรูก็ถามว่าหมายถึงเกมใช่ไหมพวกเราจะหยุดมันได้ยังไงชายคนนั้นก็ตลกแล้วก็บอกว่าเป็นไปไม่ได้ตอนนี้พวกนายก็เหมือนคนที่ตายไปแล้วแค่รอเวลามันมารับตัวก็เท่านั้นเองตอนนั้นเจสามารถเปิดกระเป๋าเอกสารของชายคนนั้นได้และพบแฟ้มประวัติเกี่ยวกับตู้เกมโพลิเบียสอย่างมากมายมันมีมานานแล้วหลายสิบปีตู้เกมตู้นี้จะย้ายไปตามเมืองต่างๆไปที่ไหนก็จะมีคนตายที่นั่นสายสืบคนนี้ตามเก็บข้อมูลของตู้เกมนี้มาอย่างยาวนานและแล้วตอนนั้นพวกเขาก็ได้ไปเห็นรูปภาพรูปหนึ่งเป็นรูปของอีป้าวิลมาเจ้าของร้านเกมสมัยยังสาวๆซึ่งดูเหมือนเธอจะเป็นคนสร้างเกมโพลิเบียสนี้ขึ้นมาและตอนนั้นคุณสายสืบก็โดนอีป้ายิงตายดูเหมือนว่าอีป้าร้านเกมคนนี้จะรู้เรื่องราวทั้งหมดมาโดยตลอดมันใช้ปืนขู่และจับเด็กๆมัดไว้ป้าก็บอกว่าป้าไม่ได้ตั้งใจจะสร้างเกมนี้ขึ้นมาแต่ปีศาจตัวนี้มันมาดลใจเธอให้สร้างเกมนี้ขึ้นมาและที่เธอต้องคอยหลอกเด็กๆมาเล่นเกมนี้เพื่อให้อาหารปีศาจก็เพราะว่าเธอไม่อยากโดนมันแดกซะเองและแล้วตอนนั้นเองอีปีศาจโพลีเบียสก็ทะลุออกมาจากตู้เกมเดินดุยๆจะมาดูดวิญญาณพวกเด็กๆอีน้องเอมมี่กรี๊ดดังก็เลยโดนแดกเป็นคนแรกมันดูดวิญญาณของเธออร่อยเลิศครัวคุณหลีดแต่ก่อนที่มันจะดูดวิญญาณของแอนดรูเจสก็ได้แย่งปืนอีป้ามาและยิงใส่ปีศาจโพลีเบียสเขาไปช่วยแอนดรูและทั้งสองคนก็รีบวิ่งหนีออกมาแต่วิ่งออกมาได้ไม่ไกลแอนดรูก็บอกว่าเราจะหนีต่อไปแบบนี้ไม่ได้สุดท้ายไอปีศาจตัวนี้ก็จะหาเราเจออยู่ดีแอนดรูบอกกับเจสว่าคราวนี้เราต้องลุกขึ้นสู้และเขาอยากให้เจสสู้ไปด้วยกันกับเขาแอนดรูบอกว่าเขานั้นรักเจสถึงแม้เขาจะรู้ว่าเจสไม่ได้เป็นเกย์แต่เขาก็ดีใจที่ได้พูดเพราะเขาเบื่อแล้วกับการหลบซ่อนๆแต่เจสก็ดูเหมือนยังไม่กล้าสู้แล้วก็วิ่งหนีไปแอนดรูตัดสินใจเดินกลับเข้าไปเผชิญหน้ากับเจ้าปีศาจและถูกดึงเข้าไปในโลกของเขาวงกตแต่แล้วตอนนั้นเราก็จะเห็นว่าเจสตัดสินใจกลับมาช่วยเขาเพราะเขาเชื่อที่แอนดรูพูดว่าเราจะไม่วิ่งหนีปัญหาอีกต่อไปแล้วเจสถามแอนดรูว่ามีแผนอะไรในการฆ่าปีศาจตัวนี้แอนดรูบอกว่าเขาจะเล่นเกมให้ได้คะแนนเยอะที่สุดจนสกอร์ไม่สามารถรับไหวและเกิดระบบรวนส่วนเจสนั้นจะคอยวิ่งล่อไอปีศาจเพื่อถ่วงเวลาแอนดรูพยายามเล่นเกมทำคะแนนขณะที่อีปีศาจมันกำลังมุ่งหน้ามาฆ่ามึงแล้วแต่สุดท้ายแอนดรูก็ทำสำเร็จเขาทำคะแนนสูงเกินกว่าที่ระบบจะรับไหวระบบก็เกิด error และมิติของเจ้าปีศาจโพลิเบียสก็ถูกทำลายวิญญาณที่ถูกมันกินก็ถูกปล่อยสู่โลกภายนอกเอมมี่ก็ได้สติมีชีวิตกลับมาอีกครั้งเจสและแอนดรูก็ปลอดภัยส่วนอีป้าร้านเกมตัวแสบก็โดนเอมมี่ฟาดหัวจนสลบสุดท้ายทั้ง3คนก็ได้กลายเป็นเพื่อนซี้กันและดูเหมือนต่อมาแอนดรูก็จะกล้าลุกขึ้นสู้กับความกลัวที่อยู่ในจิตใจเขาและเผชิญหน้ายืนหยัดกับไอ้พวกที่ชอบมาบูลลี่และหนังก็จะจบลงแต่เพียงเท่านี้เป็นยังไงกันบ้างครับกับตอนโพลีเบียสคนเราเมื่อถึงเวลาหน้าสิ่วหน้าขวานก็มักจะต้องเลือกระหว่างสู้กับวิ่งหนีแต่ปัญหาบางอย่างในชีวิตไม่ว่าคุณจะวิ่งหนีมันเท่าไหร่ก็ไม่พ้นสักทีหนทางเดียวในการแก้ปัญหานั้นก็คือการลุกขึ้นสู้แล้วจะเห็นว่ามีคนที่รักคุณคอยสนับสนุนคุณอยู่แล้วเพื่อนๆล่ะครับปีนี้พร้อมรับกับบททดสอบที่จะมาทำให้คุณนั้นโตขึ้นแล้วหรือยังผมก็ขอเป็นกำลังใจฝ่าฟันทุกปัญหาไปด้วยกันนะครับสำหรับตอนโพลีเบียสได้คะแนนจากเว็บ IMDb ไป 6.2 คะแนน สุดท้ายนี้เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันบ้างนะครับ ใครที่ดูช่องผมมานานแล้วยังไม่ได้กดติดตาม ถือว่าผมขอร้องกราบลงแนบตักได้โปรดกด sub เป็นกำลังใจให้ผมด้วยเด้อหรือถ้าใครอยากจะ donate เป็นกำลังใจก็สแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่ตรงหน้า แล้วกลับมาพบกับ GU Channel ได้ใหม่ในตอนถัดไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีเด้อ
นอนเนกะเรกันตาตานิฮาเมตามิกะระกายอารนิหังปูมีสันโตมีโหสาเก่าริกันดัดดมีโฮมีฮอมีเฮสตังมีกังสาตาโรฮามีรังระเกตาตังโรฮาการะเมตายตาสัพเกตาเตโรกะเมกะเตกะตาระกะ